อีกรูปหนึ่งอ่ะ กล้องแม่แก้วสูงไปไหมคะ ถ้าสูงแม่แก้วจะปรับลงแป๊บหนึ่งนะ เสร็จแล้วเนาะ อันนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วแม่แก้วลงคลิปช็อตไป คุณวันใหม่สวัสดีครับแม่แก้ว สวัสดีจ้า น้องวันใหม่เนาะ สวัสดีจ้า ฝากฝากติดตามรับชมน้องวันใหม่ด้วยนะน้าพลอยยังไม่มาเลย ยายส้มก็ สวัสดีจ้า นักล่าเห็ดเนาะ คุณวันใหม่ก็สวัสดีจ้า ยายส้มเนาะ พอพอแม่แก้ว อันนี้เสร็จแม่แก้วก็จะ จะแชร์เลยนะคะ แชร์แชร์ไปที่ Facebook ส่วนตัวเรานี่แหละ เพราะว่าเพื่อนอยู่ใน Facebook เยอะ ถ้าเขาเห็นเขาก็จะมากดไลค์ให้เรานะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆก็กดแชร์ไปเลยค่ะ ทำเสร็จก็กดแชร์ไปที่ Facebook เราเลยเนาะ ส่วนตัวหรืออะไรก็ไม่เป็นไรเนาะ เราก็จะได้เพื่อนๆเข้ามาติดตามรับชมเราด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่แก้วลงไลฟ์แม่แก้วก็จะมาทำอีกคลิปหนึ่งนะว่าแม่แก้วทำยาสระผมมาแล้วเนาะลงคลิป ลงคลิป เรากดแชร์ไปเลยเนาะเพราะเพื่อนๆจะได้มามาดูได้เนาะเพื่อนในเฟซในอะไรเผื่อเขาเข้าไปดู YouTube เป็นเขาก็เข้าไปดูเนาะ สู้ๆจ้า สวัสดีรอบห้องนะครับ หืม กินแกงเลียงก่อนยายส้ม เดี๋ยวแม่แก้วจะปรับกล้องหน่อยนึงนะเนี่ย แกงเลียงนะ แกงเลียงผักปังกับเมื่อวานนี้เนาะใครเนาะ คอมเมนต์มาบอกว่าให้แม่แก้วนะแกง แกงรวมแกงผักรวมกันเลยเนาะ หืม ตำหอมแล้วก็ใส่กะปิ ใส่กะปิ ขอบคุณค่ะ หืมผักก็เลย เดี๋ยวท้ายสุดเดี๋ยวแม่แก้วก็กินปลาเล่น กินผักเล่น <laughs> ขอบคุณสิบสองละล้านดวงใจนะคะ อืมวันไหนเนี่ย กินอย่างนี้ไม่อ้วนหรอกค่ะ มายายส้ม กินแบบนี้ไม่อ้วนนะยายส้ม กินแบบนี้ไม่อ้วนนะ มันจะ ย่อยง่าย ไม่มีไขมันด้วยนะ เราก็ผสมกับไอ เราก็ผสมกับเออ ของทอดไปด้วย ของผัดไปด้วย ทำแต่เรื่องกินก็พอไม่ไม่ได้ ไม่ได้เอากับข้าวลงละ มันลงไม่ได้เราก็ไม่ต้องลงเนาะ ขอบคุณค่ะ อร่อยค่ะ อร่อย สมบูรณ์ ฝากติดตามรับชม คลิป พี่เมียแม่แก้วด้วยนะคะ เมื่อกี้นี่จบออกไปแล้วเจ็ดโมงแม่แก้วมัวแต่ไปบ้านอื่นอยู่ จบออกไปแล้วเจ็ดโมงสี่สิบนะคะ พี่เมียก็เหมือนไลฟ์สดนะคะ คลิปที่แม่แก้วทำเอาไว้เนาะ ขอตัวทำงานก่อนค่ะแม่แก้วได้ค่ะ คลิปที่แม่แก้วทำเอาไว้เนาะ อร่อยอร่อย แกงอร่อย แม่แก้วยังไม่เคยกดดูนะว่า